สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องเมมิว เอ้ย เอบ้านพึ่งนะคะทุกคนแต่น้องเมมิวมาเปิดคลิปให้คุณพ่อนะคะ
เป็นปีศาจ
นี่ค่ะ เออ มันสิเอื้อมกับบ่เอื้อม สับ
สถานี
ที่สถานีแซ่บนะคะ จังหวัดชลบุรี อำเภอศรีราชา หน้าเออสวนสาธารณะนะคะ ถ้าใครอยากมาสวนสาธารณะ
เทศบาล
เทศบาล
เท
เทศบาลแหลมฉบังหนึ่งนะคะ
ไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
เทศบาลนะคะ นครแหลมฉบัง ใครอยากมาสวนสา ใครอยากมาสวนสาธารณะก็มาได้นะคะ มีให้อาหารปลา มี ของเล่นนู่นนั่นนี่เยอะเลย
ไม่ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ ขออ่ะ
เป็นถ้วยทำใจหน่อย มาดู
คือบ่มีไผเอาหมูให้มิวเลย
มันบ่สุกลูก
แต่ที่เก่งตัวเวลาทุกอย่าง
ขอเส้นไง พ่อมิวได้กินช็อกโกแลตดูไบน้ำมันนี่
เค็มบ่
ช็อกโกแลตแบบมันเป็นขอเอาไซ มันเป็นแบบ ไดฟุกุอะ ไดฟุกุช็อกโกแลตดูไบอะ
อืม
โคตรแซ่บ
มันนุ่มบ่
ขอ มิวขอเพื่อนกินกิน เส้นคุ
มันนุ่มบ่
เส้นคุณฟ้า
บ่นุ่มบ่
นี่คือจังเส้นอันนี้เลยเออ ช็อกโกแลตมันกะรสชาติคือจังอันคิทแคท
อืม หมูซื้อมาแต่ไหน
จักคือกันมันบอกว่าพี่มันซื้อมาให้ สุกยัง
เพื่อนซื้อหยังบ่
ขวัญข้าว
โอ้ยเป่าควันออกแล้ว
<laughs> นี่นะคะ
ตรงนี้บะหมูนี่
เอิม
เอาบะ
เจ้าของช่องบอกเอาแล้ว
เอา
มาแซ่บๆกับมิ้วมิ้วเลยค่ะ เอวเอว
นะครับผมยำรวมครับหมูยอ แซ่บครับพี่น้อง
ใครอยากมานะคะก็มาได้นะคะที่ เทศบาลเทพ เทศบาลแหลมฉบัง นะคะ
นคร
นครแหลมฉบังค่ะ
อะไรน้ำจิ้มอะไร เปรี้ยว
ที่ ที่นี่นะคะ มีน้ำปั่นขายด้วย เอ่อที่สวนสาธารณะนะคะก็มีที่เต้นอาราบิก ก็มีให้อาหารปลาปลาดุกเต็มเลย มากันได้นะคะ แต่ จะไม่เคี้ยวนะคะ แต่มันต้องทำอย่างนี้ทุกคนดูนะ แป๊บนึงอืม อืมอืม ที่ลงไป
กินแบบนี้นะครับ
นี่นะคะเจ้าของช่อง เปรี้ยวค่อยทายเล่น พี่จะพาน้องลงใต้
อืม เอาอีบอลเสร็จเลย
บ่เอา
เผ็ดแอนแซ่บ